ผมเคยมาพี่ครับ ท่านถามโกรธมากเลยครับอย่าโกรธพวกผมนะครับ พวกผมทำหน้าที่ของผมอยู่นะครับพี่
แต่ถ้าสนใจเนี่ยเข้า dealer ไหนก็ได้นะครับ และวันนี้ครับนี่เรายืนอยู่กับ บอกพี่มาสิ
นะคะก่อนอื่นสวัสดีก่อนเขาจะแบบว่ามีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ล้อตรงเนี้ยเบาลง
อ๋อ
แล้วก็ยังแข็งแรงทนก็คือเป็นตัวของ Venom V1N
มีส่วนลดมีอะไรไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเดินมาที่เลนโซของ
เออ
เยอะนะ นะคะก็ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยใครที่แข่งของเราไม่ได้เป็นล้อใจแอน XL7 นะคะขนาดไทยวิ่งลงไปใต้อย่างเงี้ยคือต้องจอด
ต่อไปเป็นอะไรเบล
ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงของโยโกฮาม่าค่ะยางรถยนต์
เลยลูกอันนั้นแหละใช่
อันนี้เหรอคะ โอ้อันนี้นี่เพิ่งเห็นใกล้ๆเนี่ยว่าแบบ ก็มีมินิแข่งรถให้ตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมเล็กๆของเรานะเจ๊ค่ะ
อ่ะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ รถยนต์เนี่ยทั้งหมด5รายการ
ต่อไป นี่แหละครับก็คือแบบเขาก็เลยมาพิสูจน์ว่าให้รู้ว่าเฮ้ยน้ำมันทางเลือกใหม่นี่ก็
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แล้วคือไป
สนุกไหมคะ
สนุกมากไหม
สนุกมากค่ะหนูคิดว่าสนามนี้หนูแบบตื่นเต้นน้อยลง
อ๋อ เอางี้ครับคุณพี่เดินอ้อมไปด้านหลังตรงนู้นมันจะเห็นอ่ะ โอเคโอเคอ่ะแล้วก็ทำไม18เป็นผู้หญิงทำไมไม่นั่งร้อยพวงมาลัยที่บ้านเร็วเลยเร็วแบบ อะไรนะลูกพี่ได้ยินแต่เสียงหนูหนูหยุด
ต้นมานัดจ้ะวันนี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวครับก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแล้วเตรียมลงน้ำใช่
แล้วดูแล้วให้ดูรองเท้าให้ดูรองเท้า
เดี๋ยวโชว์โชว์ โชว์นะคะ
อันนี้คือซื้อสองคู่
ซื้อสองคู่สลับกัน ไม่ใช่หรอกมันน่าจะเหลืออย่างนี้มั้งมันลดราคาเลยซื้อ
เดี๋ยวขายของให้เขาหน่อยเสื้อสวยๆนะซื้อได้จากที่นี่เลยนี่รถเลโก้
อ๋อ ใช่
อันนี้ขโมยเข้ามาหรือซื้อ
อันนี้ของทีม
นี่แนะนำอีกหนึ่งคนพี่เพิ่มมีเพิ่มโอ๊ยโอ๊ยมีการโดนเนี่ย
ไม่มีขายอันนี้ไม่มีขายโอ้โห
แล้วก็ไป
ช็อตเด็ดคนดังป่ะคะเนี่ย
ไม่ แม่งขนหนวดติด
เอาเป็นว่าเอาเสื้อสวยๆจากเรานี่ซื้อจากรถเลโก้รถแชมป์นะจ๊ะฝากเชียร์ต้นมนัสด้วยแข่งตอนกี่
ฝากติดตาม
ได้ครับแข่งวันศุกร์4
โมงคะรุ่นไหน
โมงเย็นนะกล้ามาพอดี4 โมงเย็นกับวันอาทิตย์เช้า
นี่อีกคนหนึ่ง
เป็นซุปเปอร์คาร์
คนเก่งของเรานี่แข่งทุกทีมแข่งทุกทีมฝากเชียร์อีก2คนต้นมาฝากเชียร์เนทแข่งรุ่น
Super Compact ค่ะ
แล้วก็กล้าแข่ง
Supercar GTM ครับ
เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็เพิ่ง qualify เมื่อกี้เลย
เป็นไงไม่ชนทีนะ
ไม่ค่อยดี
ชนเยอะนะเมื่อกี้เยอะมาก
เยอะมากแต่เราไม่ชน
เดี๋ยวเอากำลังใจไป
ส่งให้กันเอง
มานัดส่งไป ใช่
คือ
ร่วมกันเชียร์ได้เอง
เอามาส่งให้กันเองนะ
ส่งกันเอง
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะยืมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
เดี๋ยวเอาคืนไปก่อน
อะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวจะแข่งแล้ว
ยังไงก็สู้ๆอ้าวนี่ได้กำลังใจมาแล้วโอ้ยปอนใหญ่
โกนหนวดเยอะๆหน่อยนะมาเป็นตออะไรเงี้ย
ได้หลายช็อตเลยนะเนี่ยช็อตเด็ดของเรา
ยังไงฝากเชียร์ทุกคนด้วยการแข่งขันทั้งต้นมนัสน้องก้าแล้วก็นี่น้องเนตนี่ผู้หญิงแกร่งขับทุกสนามเลยนะเดี๋ยวไปดูว่าปีนี้ได้ถ้วยกี่ถ้วยทั้ง3คนเลยโอเค
ใช่ บายบาย
นี่ น้องนัทค่ะน้องพิมพ์ค่ะดูดิคราวนี้มีสาวสวยมาเชียร์นะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปที่ เดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันตอนบ่าย 2:30 ของตัว Hilux Revo One Make Race นะจ๊ะเดี๋ยวไปร่วมเชียร์กันว่า นักแข่งของเรามีใครบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวไปเชียร์น้องทอมค่ะน้องทอมนี่รถสุจริตนะคะก็จะแข่งขันในรุ่นนี้ด้วยนั่นคือในรุ่นของ Hilux Revo ครั้งนี้เราอยู่กันที่ สนามแรกนะคะที่บางแสนนะคะซึ่งทาง TOYOTA GAZOO เนี่ยก็ร่วมแจมกับทาง GSS นะคะซึ่งก็เป็นสนามแรกจะเป็นอย่างไรเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะการปล่อยตัวกันไปชมพร้อมกันเลยจ้ะ Let's go
นะครับมา เดินไป ใช่ เราออกโชว์ อยู่ครับ โอ้หนุ่มหล่อ ครับ
เป็นทายาท
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแข่งขันของ Hilux One Make Race ที่สนามบางแสนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ใส่เสื้อที่เป็นสื่อมวลชนอาจจะเข้าไปไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยทางของตัวการตรวจสนามเนี่ยเดี๋ยวมีการตรวจสนามก่อนรอบนึงเพราะเมื่อกี้นี่มีการแข่งขันของอีกหนึ่งการแข่งขันไป ก็เดี๋ยวรอชมในเรื่องของเจอน้องตากล้องเอาขอพูดเทสดิก็เลย say hi เลย say hi เลย
ครับ
ก็ตอนนี้ระหว่างรอเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันอีกทีนะคะ ในสดของทาง TOYOTA GAZOO One Make Race นะจ๊ะโอเค
เจอพยาบาลบอกให้ฉีดยาตายเออ
ข้างหลังก็เตรียมตัวอยู่เห็นไหมนี่นี่นี่ ตรวจสนามก่อนนะคะ
โดนเขาฉีดยาแทน
รถเล็กคิ้วกำลังจะเตรียมสนาม ก็จะไม่มีใครที่สามารถเข้าไปได้
ดูกันไปเรื่อยๆครับครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยที่กล้องซูมใส่
มีบรรยากาศให้ชมบรรยากาศนะคะแฟน สำหรับการเชียร์นะคะ นี่ป้าแหม่มนะจ๊ะมาพร้อมมาก
เอานี่คือต่างมุมกันหมดเลยนะครับ
พี่แหม่มจากมอเตอร์รันนิ่งค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามีบรรดาเพื่อนๆพี่น้องมารับชมกันเยอะมากนะฮะเยอะจริง
พี่ก็ได้อาเหรอป้าก็ได้ออนไลน์ค่ะ พี่อาร์ตกันปีค่ะ ขาดพ่อกายไปนะคะ
อ๋อใช่ครับหยุด
ๆ
ทำไมพ่อกายไปไหนคะ
วันศุกร์นะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์
อยู่ออฟฟิศครับอยู่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศ
อาทิตย์นี้รับรองว่าโหทะลักครับ
แต่ว่า พี่อาร์ตขยันพ่อกาย
ใช่ถูก
แต่ยังไงก็ดีนะครับมาชมกันฟรีๆนี่ฮะเกาะติดขอบสนาม
ขี้เกียจขี้เกียจ
นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะจ๊ะ
ครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้มานั่งบริเวณอัฒจันทร์นะฮะ
โอเคเดี๋ยวพาไปชมการแข่งขันกันนี่น้องพี่มอเตอร์สเตชัน
อยู่รอบๆเรานี่แหละ
น้องนัทจ้า
นั่งอยู่ตรงข้ามพวกผมนี่แหละ
เย้ อ่ะเดี๋ยวไปชมการแข่งขันกัน ไป
2 1ดูรถแข่งในสนามยังไงให้สนุกครับ ต้องดูตรงไหน
นี่เป็นไงล่ะนี่ขอหน่อยขอหน่อย
ให้ดูให้สนุกที่สุดเนี่ยต้องติดขอบสนามนะทุกคนเพราะว่าจะได้ยินเสียงท่อแบบลั่นๆ
กัปตันเครื่องบินเพิ่งเคยเห็น
ถ้าเกิดให้ดีที่สุดเนี่ยอยู่ในมุมขอบสนามที่ว่าปลอดภัยด้วยนะได้ยินเสียงท่อดังๆเนี่ย
คนนี้ขับเครื่องบินอะไรมาครับ ฮะไม่ได้ขับแล้วฮะอ๋อ
มันจะเล้าในดวงใจมากๆเลยยิ่งรถบ้านมาวิ่งบนสนามแข่งเนี่ยจะ
ขับรถมาโอเคโอ้ยอดเยี่ยมมา
ใช่นี่35 A350 ก็ต้องเป็น
ยิ่งอีก performance ที่ดีมากของรถคันนั้นๆด้วยยังไง
Mercedes นะ Mercedes A350
ก็ร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักแข่งทุกคนนะจ๊ะเจอกั
โอเค ไม่ใช่เครื่องบินนะ
น นี่จ้ะ ระหว่างรอการแข่งขันเดี๋ยวจะสั่งส้มตำปูปลาร้า แซ่บแซ่บริมหาดแซ่บแซ่บเดี๋ยวขอเวลาไปหม่ำก่อนแล้วก็เชียร์ไปด้วยนะจ๊ะ
ต่อการขับขี่
นี่คืออะไรคะเนี่ยความลับนางฟ้าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโห
ได้อย่างสมบูรณ์แบบและน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ยังสามารถปกป้องเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
ดี ไปแซ่บกัน let's go โอเค จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Hilux Revo One Make Race นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้แค่ Day 1 ที่เรามาที่นี่กัน เดี๋ยวไปดูการแข่งขันอีกหนึ่งวันพร้อมพิธีเปิดนะคะอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ขอต่อเป็น EP ที่ 2 เลยนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวกลับไปทานข้าวพักผ่อนก่อน แล้วพรุ่งนี้จะรีบมาสนามแต่เช้า แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูที่ช่องนี้คาวาอี้เรื่องรถที่อยู่ก็อยากรู้จ้าเจอกันพรุ่งนี้ ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย
ไปหาผู้ชายค่ะนักแข่งค่ะ
แล้วบอวิวไปหาใครเนี่ย
พิตตี้
พี่เต้ ไป
มี
เดินเล่นกัน
มีใครบอกว่าไปดูรถแข่งบ้างไหมไม่
ไปดู
ดูนักแข่ง
สีสัน
ชัดชัดเจน
ใช่เพราะรถมันดีอยู่แล้วแล้วขับ
รถมันดีอะไรก็ดี
เราไปดูคนขับด้วย
ดูพิตตี้
ดูพิตตี้อ่ะชัดเจนอ่ะไปดูกันว่าดูอะไรกันไปค่ะ
โอ้โหเป็นไงล่ะวันนี้
ด้านหลัง
มาเรียบร้อยครับ
เขาจะมีการเปิดพิธีเปิดนะคะของ TOYOTA GAZOO อย่างเป็นทางการที่หาดบางแสนนะจ๊ะก็เป็นสนามแรกกันเดี๋ยวไปดูพิตต่างๆของนักแข่งขันนะคะเดี๋ยวไปคุยกับไปดูว่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้างไปคุยกับน้องเมย่าลูกพี่พีทองเจือว่าเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างและอีกหนึ่งคนก็คือปังปอนปังปอนก็จะเป็น star team ของทางโตโยต้าเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันว่าเขาแข่งขันรุ่นอะไร ซึ่งตอนนี้เขาข้ามขั้นแล้วนะมาเป็นตัว Altis One Make Race แต่ การเตรียมความพร้อมของเขาเป็นยังไง พร้อมที่จะขับเคลื่อนหรือยัง และน้องโรเตอร์ถ้าเกิดเจอเดี๋ยวไปพูดคุยกันด้วยยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเตรียมความพร้อมยังไงบ้างในการแข่งขันครั้งนี้จ้าเดี๋ยวไปดูการเปิดก่อนงานเปิดก่อน
Show its excellence in quality reliability. Thank you very much. สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยามาชิตะท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ทุกคนเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการปล่อยตัวนะค่ะนี่เป็นเด็กเป็นเด็ก
แฟนมาเยอะเหลือเกินนะ
เป็นหนึ่งคันเป็นสองคันนี่
เปิดประสบการณ์ในความเป็นกลางทางคาร์บอนในรายการนี้
มีรถเข้าอีก นี่
ด้วย Yaris Carbon Neutral Fuel
ให้ดู
นั่นคือการพัฒนาครับท่านผู้ชม
คร่าวๆใครเบอร์ไหนยังไง say hi หน่อยค่ะ
พัฒนาในความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พัฒนารถที่จะใช้บนท้องถนน
สวยงามขอบคุณค่ะ
โดยการปรับปรุงจากรถที่ใช้แข่งขันในสนามแข่งขัน
เบนเด็กโอ้โหพี่ตีสวยเนี่ยใครเลือกมา
แล้วก็ขอสวัสดีครับ
ใครเลือกมาเนาะ
เป็นทางการกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
เน่สว
ในช่วงของการแข่งขันรายการ
ยค่ะ
TOYOTA GAZOO Racing Thailand สนามที่ 1 ประจำปี 2567 ณบางแสนกลางปรีบางแสนสตรีทเซอร์กิต
มา ดูต่อค่ะไม่รอแล้วนะเบอร์นี้เบอร์40นะคะเบนดิกนะ แน่นอนว่าเขาต้องใช้ยางไอ้เบรกเบนดิกแน่นอน
รายการที่ท้าทายนักแข่งและสมรรถนะของนักแข่งทุกรุ่น
นี่เอ็นเทค
ให้ได้ชมกันอย่างเร้าใจ และในโอกาสนี้ TOYOTA GAZOO Racing
นี่นักแข่งหญิงของเรานะจ๊ะสู้ๆนะคะ
ได้รับเกียรติจากผู้บริหารโตโยต้าคณะผู้บริหารจากภาครัฐ
ไปดูรถต่อค่ะ
และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันให้ร่วมในพิธีโบกธงสัญญาณ
นี่ขึ้นรถแล้ว ไป
ปล่อยขบวนรถแข่งที่จะทำการแข่งขันครับ
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เอ๊ะไป พาชมรถตรงกลางเลยนะคะเซิร์ฟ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 
ในขณะนี้ธงหมากรุกนั้นมอบให้กับ
รถสวยๆคนสวยๆขอบคุณค่ะด
บุคคลสำคัญในช่วงปล่อยรถแข่งด้านหน้า ดำวิกี ฤตปากทางออกพิษเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรายนามบุคคลสำคัญดังที่ผมจะรายงานต่อไปนี้
Say hi หน่อย
นั่นคือท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะท่านถือธงเรียบร้อย
say hi หน่อย ยิ้มหวาน ขอบคุณค่ะ ตกลงโดนไปดูรถหรือเลยไปดูพิตตี้อะ
ประธานจัดงานบางแสนกลางปรีอยู่ใน
คร่าวๆประมาณนี้ทุกคน
ธงหมากรุก
ตอนนี้เดี๋ยวโยนเข้าช่วงของการ
ท่านผู้ราชการจังหวัดชลบุรี
ปล่อยตัวของรถรุ่นนี้นะคะไป
รวมไปถึงท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท คุณสุปกรณ์รัตนวรา
ค่ะ ขอถามปายค่ะครั้งแรกของการขับเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างและขับในรุ่นไหน
ก็ขับในรุ่น Yaris One Make Race นะครับผมหมายเลข 95 ก็ถือว่าเป็นสนามแรกที่ได้มา ครั้งแรกที่ขับรถเลยอะมาที่สนามบางแสนนะครับ ก็ตื่นเต้นมากทีแรกตอนปล่อยตัวตอนออกตัวไปแล้วเราก็ตื่นเต้นทีแรกคือ เบี้ยเคยบอกว่าตอนเขาปล่อยตัวเนี่ย คือจะมีทุกคนจะตื่นเต้นกันหมดเราก็คิดว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหนกันเชียว พอถึงสนามจริงๆหัวใจแทบจะตกลงไป แต่พอปล่อยตัวไปปุ๊บโอเค ดึงสติกลับมาได้
ใช้ไปกี่เกียร์ล่ะตกใจเนี่ย
ใช้ ไปถึง4 เกียร์
โอ้โหโอเค
ไปอยู่
ถ้างั้นขอขยับที่น้องเมย่านิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้ครั้งนี้สนามนี้ผลเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ค่ะก็ค่ะอยู่ Yaris Ativ Lady ค่ะเบอร์198ก็ปีนี้จบที่4ค่ะก็ถือว่าขึ้นมาจากปีที่แล้วโอเคอยู่เนาะก็ถือว่าโอเคค่ะแล้วก็สนามนี้ถือว่าหนูรู้สึกว่าตื่นเต้นน้อยลงเยอะค่ะแบบ คุมสติได้มากกว่าปีที่แล้วเยอะค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ขยับขึ้นไปอีก
ครับผม
ครั้งแรกกับการขึ้น step หนึ่งของรุ่น
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็ปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อย่างที่บอกว่าได้ขยับขึ้นมาขับในรุ่น Corolla Altis GR Sport One Make Race ครับก็ ตื่นเต้นมากครับโอกาสซ้อมก็ค่อนข้างน้อยครับ มันเลยทำให้เราต้องปรับตัวให้ได้มากที่สุดกับตัวรถครับ เพราะฉะนั้นในสนามก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากบอกตามตรงเลยว่าก่อนลงสนามอ่ะ หัวใจเต้นอยู่ประมาณ 150 กว่าๆยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะก็พยายามเรียกสติตัวเองกลับมา พอสติตัวเองกลับมาได้ก็ไปไฟอย่างเดียวเท่านั้นลุย
นั้นขอแถมคำถามหนึ่งในสนามการแข่งขันอันนี้ทุกคนเลยนะครับมีอะไรที่คิดว่าเป็นอุปสรรคกับตัวเองอ่ะหรือมันยากกับสนาม
อื
ผมสำหรับตัวผมเองแล้วอุปสรรคสำหรับสนามนี้มันจริงๆทุกสนามมากกว่าครับไม่ใช่แค่สนามนี้สนามเดียวคือความกดดันของตัวเอง ความกดดันของตัวเองมันทำให้เรา บางช่วงมันขาดสติหรือสมาธิมันก็เลยทำให้ ความแม่นยำอะไรหลายๆอย่างมันทำให้มันคลาดเคลื่อนออกไปครับผมสำหรับตัวผมนะ
ค่ะ
น้องไม่ยาก
ก็น่าจะคล้ายๆพี่ปังปอนค่ะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความ
แรงกดดัน
ของหนูน่าจะไม่ใช่ความกดดันน่าจะเป็นความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบความตื่นเต้นทำให้เราคุมรถได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแต่ที่หนูบอกว่าหนูก็ความตื่นเต้นน้อยลงมาน้อยลงมาเยอะอยู่แต่ก็ยังมีอยู่ค่ะก็เลยแบบต้อง control รถดีๆค่ะ
ทีนี้เลยมือใหม่ครั้งแรกด้วยทุกอย่าง
รวบทั้งสองคนมาเลยครับกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากครับก็เลยแบบว่ากดดันตัวเองด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็คือแบบว่า ลองสนามครั้งแรกเราก็เลยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษมากๆนะครับแต่เชื่อว่าสนามต่อไป ความตื่นเต้นก็น่าจะอยู่แต่ลดลงครับ
สุดท้ายชวนเลยค่ะเชิญไปเชียร์ตามสนามต่อไป
ค่ะ
เริ่มจากใคร
ค่ะแล้วหันมามอง
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ก่อนเลยโอ้โห
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ยาเอาพี่ปังปอนกันค่ะ
พี่ใหญ่ไง
ครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเชียร์พวกเราทั้ง3คนด้วยจริงๆไม่ใช่แค่พวกเรา3คนเลยครับแต่ว่าฝากเชียร์ทุกคนเลยในทุกรุ่นของการแข่งขันในรายการ
เชิญชวน
TOYOTA GAZOO Racing Thailand ครับผม
ค่ะ
เจอกันสนามหน้าภูเก็ตครับผม
ครับผมแล้วพบกันนะจ๊ะ
แฟนคลับอ่ะของน้องไปไป
ครับผมวันนี้แฟนคลับเหมารถทัวร์มา3รถทัวร์ครับแล้วก็มาจองที่สแตนข้างๆเพื่อมาเชียร์เราทุกคนด้วยพี่ปังปอน้องเมย่าแล้วก็พี่ๆในสนามนะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับรู้ว่าเราตื่นเต้นเขาเลยว่าเปรียบเสมือนครอบครัวมาให้กำลังใจเรามากกว่าครับจะเห็นแบบใส่เสื้อเจิดรูปพระเจ้ามาเต็มเลยใช่ครับวันนี้
แฟนคลับเนี่ยค่ะ ใช่เยอะมาก ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามาแล้วก็ ไม่ใช่แค่อยู่สแตนมีทาง live stream ด้วยไลฟ์สดด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
mini heart หน่อยค่ะใส่กล้องหน่อย
เรียบร้อยครับ Yes sir.